สังหาร NCD และแห่งนี้โรงเรียนเบาหวานคณารามหอหนึ่งอารมณ์ดีสดใสให้ใจเบิกบานโอ้สองอาหารรสหวานมันเค็มช่วยเสริมสุขภาพสมบูรณ์ดำเนินชีวิตที่ชิดตรง ปอสามออกกำลังกายให้ตัวเราแข็งแรงไหลมุกกระจายแรงใจพลังกายดีออที่ออที่ออปกกายจากข้างในดื่มน้ำใส่ใจสุขเย็นไหลเครียดให้ใจกระจายสุขกายสุขใจสีออสุเป้าหมายฝันมีไรราคาเติมจิตให้มากมายแต่ขนาดช่วยโลกลดแล่นด้วยรอยยิ้มใหม่ปรับสมดุลร่างกายเบาหวานหายได้แน่นอน ดักดื่มน้ำสมุนไพรเร่งในทางสายลมฉันยืนสุภาพโอบล้อมอารมณ์เขากลัวซาเดินหน้าประพฤติกรรมสมดุลพร้อมนำเต้นสนุกสมในโลกสุขใจเหตุอันใดใส่ใจอันนั้น สีออกมาบ้านดีชีวิตมีสุขสมาธิมั่น อาหารสดใหม่ใช้ชีวิตที่ง่ายกว่า ฉันที่ออกจากกายามีอารมณ์สมบูรณ์ล้นน้ำร่วมกันเดินสายขยายโรงเรียนเบาหวานคณาราม สุขกายสุขใจสีออสู่เป้าหมายฝันมีไรราคาเติมจิตให้มากมายแต่ขนาดช่วยโลกลดแล่นด้วยรอยยิ้มใหม่ปรับสมดุลร่างกายเบาหวานหายได้แน่นอน สุขกายสุขใจสีออสู่เป้าหมายฝันมีไรราคาเติมจิตให้มากมายแต่ขนาดช่วยโลกลดแล่นด้วยรอยยิ้มใหม่ปรับสมดุลร่างกายเบาหวานหายได้แน่นอน